โรโจโจสวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้ก็มาต่อกันที่กีฬาโอลิมปิกนะครับวันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม นะเมื่อวาน 23 พิธีเปิดเริ่มไปแล้วนะครับ มาวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแข่งขันอย่างเป็นทางการวันแรกนะฮะจริงๆก็แข่งกันมาก่อนแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นกีฬาที่มันต้องแข่งหลายๆรอบอย่างฟุตบอลนะหรือว่าเรือพายอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เนี่ย มีนักกีฬาไทยลงแข่งหลายรายการแล้วก็ มีลุ้นเหรียญทองแรกเลยนะในกีฬาที่เราเป็นตัวเต็งอย่างเทควันโดนะน้องเทนนิสนะพานิพักใช่ไหมพานิพักเป็นมือหนึ่งของโลกในรุ่น 49 กิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ลงสนามลงแข่งกันตั้งแต่เช้าเลย ผ่านรอบแรกไปแล้วนะครับเอาชนะ RB แซกแซมเบิร์กนะ สาว นักเทควันโดหญิงจากอิสราเอล มือวางอันดับ 16 ของโลกนะครับแบบว่าไม่ครบยกด้วยนะคือคะแนนขาดลอยอ่ะนำอยู่มากกว่า 20 คะแนนก็ผ่านเข้ารอบ 8 คนนะครับตรงนี้มีประเด็นนิดนึงนักเทควันโดหญิงอาร์บีแซกแซมเบิร์กจากอิสราเอลเนี่ย เห็นเขาว่าสวยมากเลยนะฮะเนี่ยรุ่น 49 กิโลกรัมอันนี้ก็เป็น IG เข้าไปส่อง IG ของน้องอาร์บีแซกแซมเบิร์ก ที่พ่ายต่อน้องเทนนิสไปนะครับเอารูปมาฝากกัน เนี่ยนะฮะ คู่แข่งของน้องเทนนิสรอบแรกน้องอาร์บีแซกแซมเบิร์กที่ชาวเน็ต คอกีฬาโดยเฉพาะหนุ่มๆนะครับ ทวงถามว่าเฮ้ยใครเนี่ยทำไมหน้าตาน่ารักจังเลยนะฮะแต่สุดท้ายก็ สู้ความแข็งแกร่งของน้องเทนนิสขวัญใจอันดับหนึ่งของคนไทยไม่ได้นะครับพ่ายไปนะครับนี่น้องอาบิเซกแซมเบิร์ก บอกเลยครับว่าสวยน่ารักยังกับนางแบบครับโอ้โห แต่เชื่อนะฮะว่าถ้าใครไปจีบไปอะไรเงี้ยเจอลูกเตะของเธอเนี่ยน่าจะหงายท้องครับหนุ่มๆคนไหนจะจีบคิดให้ดีครับนักเทควันโดระดับโอลิมปิก ชาวอิสราเอลคนนี้นะครับ ล่าสุดก็แข่งไปเมื่อเที่ยงนะครับน้องเทนนิสรอบ8คนเอาชนะ คู่แข่งจากเวียดนามครับ20-9 นะครับ กลุยทางเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเนี่ยเดี๋ยวบ่าย2เนี่ย จะแข่งแล้วนะรอบรองชนะเลิศของน้องเทนนิสเนี่ยถ้าผ่านได้ก็ไปรอบชิงตอนทุ่มครึ่งก็ถ้าชนะก็เหรียญทองเลยนะฮะ วันนี้น้องเทนนิสลุ้นกันยาวๆนะครับช่อง GMM 25 นะครับ ส่วนโปรแกรมวันนี้ก็มีหลายกีฬานะถ้าไปเช็คจากเว็บเพจอย่างเป็นทางการของโอลิมปิกเนี่ยก็ดูง่ายนะเขาจะเป็นรูปแบบ ชื่อกีฬาภาษาอังกฤษบางอันเราอาจจะดูไม่ออกนะว่ากีฬาอะไรแต่ว่าเขาทำเป็นรูปออกมาให้เห็นเลยเห็นไหม ว่าเนี่ยอันนี้ก็ยิงปืนว่ายน้ำ ปิงปองเทควันโดนะเทนนิสวอลเลย์บอล ส่วนของนักกีฬาไทยนอกจากเทนนิสแล้วไม่ใช่ นอกจากเทควันโดที่ลุ้นเหรียญทองแล้วนะครับเทควันโดชายครับรามณรงค์เสวกวิหารีนะครับ ก็เอาชนะซาบวานคาริวในรอบแรกนะครับ แล้วก็กำลังแข่งในรอบ8คนสุดท้ายอยู่นะครับอันนี้ก็ คิดว่าน่าจะมีลุ้น เข้าสู่ ไม่ได้เหรียญทองก็เหรียญเงินนะครับนี่สำหรับรามณรงค์นะครับ ก็เอาชนะไปได้เหมือนกัน แล้วยังมีอะไรครับ วันนี้ฮะแบดมินตันหญิงนะครับ ประเภทคู่กิฟวิลครับ จงกลพันธ์กิติธรากุลกับลวินดา ประจงใจนะครับ ก็น่าเสียดายครับพ่ายมือวางอันดับ2จากจีนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตกรอบนะครับก็ยัง สามารถลุ้นเข้ารอบโดยเกมต่อไปก็ต้องไปเจอ คู่จากเกาหลีใต้นะครับก็ติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ มีอะไรอีกครับเป็นมวยสากลนะครับเมื่อเวลา 9:45 นะฮะ ใบสนมณีก้อนนะครับ69กิโลหญิงนะครับเอาชนะซาดัตดาวกาโตวาไปแล้วนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ส่วนวันนี้นะครับชัดชัยเดชาบุตรดีนะครับนักมวยขวัญใจชาวไทยที่เป็นอีกคนที่มีลุ้นเหรียญเหมือนกันนะครับ จะขึ้นชกในรุ่น57กิโลกรัมในเวลา 4:03 น.ครับ วันนี้นอกจากนี้ก็มีเรือพายนะแล้วก็มี ปิงปองด้วยนะปิงปองหญิงเดี่ยว หลักๆเนี่ยรับชมกันผ่านช่อง GMM 25 JKN 18 T Sport แล้วก็ใคร ไม่มี ทีวีก็ดูออนไลน์ผ่าน AIS Play ได้นะครับผม เดี๋ยวมาเรื่องราวที่มันไร้สาระกันบ้างนะครับที่มันเหมาะกับช่องเรานะครับ วันนี้นะครับนอกจากไวรัลของน้อง นัก เทควันโดอิสราเอลน้องแซมเบิร์กนะฮะที่หลายคนอุ้ยทำไมน่ารักจังเราขึ้นรูปไปดูไปแล้ววันนี้เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปของ นักกรีฑาหญิงจากประเทศญี่ปุ่นที่ถือว่าเป็นไวรัลพอสมควรนะในประเทศไทยเนี่ยแชร์คลิปนี้กันอย่างหนักนะครับ ชื่อว่า Ami Kodama นะฮะเธอเป็นนักกรีฑาอยู่ในหมวดกรีฑานะแต่เป็นกระโดดไกล ของประเทศญี่ปุ่นนะครับลงแข่งในกีฬาโอลิมปิก 2020 ผลนี้ด้วยแต่ว่าคลิปที่นำมาแชร์เนี่ยมันไม่ได้คลิปในรายการแข่ง ในโอลิมปิก 2020 นี้นะครับเป็นคลิป ก่อนที่จะถึงช่วงแข่งรอบสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นรอบคัดเลือกละมั้ง ก็เป็นน้องของคลิป Ami Kodama ที่หลายคนบอกโอ้โห ทำไมสวยขนาดนี้ครับ กล้ามท้องเนี่ยเป็นมัดๆเนี่ยนะฮะ เป็น คลิป TikTok จาก Account ชุยชุยนายูเหรอ ก็เป็นคลิปของนักกรีฑาญี่ปุ่นนะฮะ Ami Kodama ไวรัลนี้กำลังโด่งดังแล้วก็ทำเอา เฮ้ยไอหมาเวรจะเห่าอะไรนักหนาวะ เห็นไหมฮะสวยจนหมาเห่าครับ ก็เนี่ยฮะเดี๋ยวไปเช็คโปรแกรมการแข่งขันวันอื่นๆกันนะครับว่า ในหมวดของ กระโดดไกลน้อง Ami Kodama เนี่ยเขาจะลงแข่งวันไหนนะครับถือเป็นนักกีฬาต่างชาติอีกคนหนึ่งนะครับที่หนุ่มๆคนไทยเนี่ย เทใจร่วมเชียร์ครับเพราะว่าความน่ารักของเธอมันช่างถูกสเปคคนไทยซะเหลือเกินนะจ๊ะ ก็นี่นะฮะเป็นความคืบหน้าความเคลื่อนไหวทั้งหมดย้ำอีกครั้งนะครับว่าช่องทางการรับชมเนี่ยมีทั้ง GMM 25 JKN 18 T Sport นะครับแล้วก็ AIS Play เดี๋ยวมีคลิปของ Ami Kodama นะฮะมาให้ชมกันด้วยนะครับเผื่อใครๆหลายคนเนี่ย ไม่รู้จะดูกีฬาอะไรในโอลิมปิกนะครับปกติก็ดูแต่พวกหนัง AV มาดูกีฬากันบ้างนะฮะไม่ใช่ดูแต่หนัง AV ครับ นี่ฮะ Ami Kodama นะฮะ ดูครับหุ่นนักกีฬาของแท้ครับ ดูครับโอ้โหถ้าวิ่งตามผัวผัวหนีไปกับกิ๊กเนี่ยครับโอ้โหดูครับถ้าผัวหนีไปกับกิ๊กวิ่งขนาดนี้ครับ ไอ้แกมึงอยู่ไหนมึงกลับบ้านเดี๋ยวนี้โอ้โหคุณจะวิ่งหนีเขายังไงอะครับถ้าคุณคบกับเขาเนี่ยฮะโอ้โหหยอกนะครับสุดยอดครับ ลุ้นนะครับลุ้นเชียร์ให้ มีเหรียญนะครับนอกจากสวยแล้วยังเก่งขนาดนี้ครับใครชื่นชอบหรือว่า ชื่น อยากจะเป็นแฟนคลับก็ไปดูโปรแกรมแข่งขันของนักกีฬาญี่ปุ่นนะครับว่ากรีฑาหญิงเนี่ยกระโดดไกลเขาแข่งวันไหนนะฮะ ส่วนวันนี้ก็ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับ สวัสดีครับ